9669ครับผมเนาะแม่นมากครับผม
แต่ว่า
เลขแม่ตะเคียน สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะผมกับยวนพอแต้มครับผมจะมาตามตัวเลขให้ FC ทางช่องครับผมเนาะสวัสดีครับพ่อแต้มครับผมครับสวัสดีครับผมครับโอ้
ครับผมครับผมแม่ตะเคียนทองให้โชค
แม่นบอครับผม
ครับเขามาแล้วหลายงวด
แม่นบอ
แม่น นี่คือสถิติงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
ครับ ถือว่า
ว่าหกเก้าตัวเดียวกันหรอ
เก่ง
แม่นบอ
แม่น
มันจะคู่พ่อแต้มมันจะคู่
มันหนึ่งหลายคู่แด10 ปุ่นแล้ว
ครับผม 10คู่
ตัดสิน
อืม
แต่ว่าค่ะ
ครับผม
FC เอาไป ตัดเอาก็ได้ แต่ส่วนหนึ่งพอเตรียมก็ตัดให้อยู่
ครับผม เขามาจากวันพ่อแต้มถามก่อนครับผม
โอ้
เก่งบ่ครับ
เก่งเก่งเก่ง
ครับผม
ถ้าเลขบ่เก่งเนี่ยพอเตรียมสิบ่เอามาลงดอก
ครับผมพ่อแต้ม
อย่างน้อยเขาเลขวิ่งเลขยังเขาบ่หลุด
ครับ
ผิดแต่ว่ามันเฮ็ดมาแบบเก่าไปเลย
เลขวิ่งเลข ติดเขานี่บ่หลุดจักเทื่อ
แต่เมื่อได้หกปับมันก็ได้จำเลย
ครับผม เลขแม่ตะเคียนทองจะพ่อแต้ม
นี่พอ เก่า
แม่นครับ
ก็เลยกัน
นี่ครับผมเนาะ เลขแม่ตะเคียนทองครับผมของพ่อแต้มครับผม
ก็คือซื้อสีแล้วนี่มาลงให้ FC ไปก็
เรื่องนี้ก็เฮ็ดแล้วเฮ็ด
มานำกันบ่ แต่จับคู่กับเขาจับคู่มา 6996
ครับผม ครับ
เมื่อได้วันนั้น
ที่จริงพอเตรียมตัดไปหาคู่นี่
ครับผม
64 68 98 94 93นี่ตัดเบิดงวดที่ผ่านมา
ครับผม
มันก็เหลือบ่หลาย
เหลืออยู่6996เหลืออยู่60 62 91ครับผมเนาะ
แม่น
ก็เข้า96ครับผม
เพราะว่าตัวท่าสีไปนี่อันนี้คือพอเตรียมมักส่วนตัว
ครับผม
แต่ว่าได้บอก FC อยู่มักตัวใดก็เอา
มันมาผิดเรื่องนะ
ครับ
นะ
มันออกสามออกหก
แต่ผู้ใดได้ติดตามก็ดีเห็นอยู่ดอก
ออกเก้าสาม
อ๋อครับผม
7,000เนาะ
เลขชุดนี้พอแต้มถามก่อนเอามาใส่ผมชุดนี้ครับผม
อันทีมงานส่งมาพอแต้มคนหมู่หลายกรุงเทพ
ครับผม
ครับ
อ๋อครับผมเนาะทีมงานส่งมาให้ครับผมนี่ครับผม เลขเด็ดแม่ตะเคียนทองให้โชคครับผม
วันนี้ อันเป็นยังพ่อแต้มคือเอามาลง
ครับผมพ่อแต้ม
มันต้องเข้ากับเลขพ่อแต้มพร้อมนี่
ครับ
กะผู้ใด FC ก็เข้าใจเนาะพ่อแต้มก็นักคำนวณ
ครับผมพ่อแต้ม
ก็สิเอาให้เบิ่ง เพราะว่าพ่อแต้มมีสูตรของพ่อแต้มเด้ครึ่งซีนบ่
ครับ
นี่เอา FC เบิ่งนี่ ของพ่อแต้มไม่ได้หากับหก
ครับผมพ่อแต้ม
เลขคำนวณนี่
ครับผม
ของเขามันก็มีหกนี่
ครับ6กับ9
หกกับเก้าของเขา
โอ้ครับผมนี่ครับ
ของพ่อแต้มมันหากับหก
กอดข้อกันมากผมเนาะ
มันกอดข้อกันมา
6กับ9ครับ พ่อแต้มได้หากับ6มาพ่อแต้มก็เจ้าเนี่ย
แม่นได้หากับหก
หากับ6ครับผมเนาะ
คันวิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างได้หากับหกงวดที่ผ่านมา
ครับผมพ่อแต้ม
หารมาล่างเนาะ
5มาล่าง6 มาบนครับ
แต่ว่าเฮามันเลขเฮามันเลขสูตรบน
ครับผม
คือเฮาเอาบน
อ๋อครับผม
นี่
หมดที่แล้วครับผมเนาะนี่ครับ96ครับ9669ครับ
เอา
อ๋อครับผมเนาะงวดนี้ครับผมตามต่อครับผม เลขเด็ดแม่ตะเคียนทองให้โชคครับ นี่ครับผม ข้อแห้งครับผมเนาะช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมช่วงนี้ครับผม
40เลย
อากาศเปลี่ยนแปลงครับช่วงนี้ครับผม
รถเนาะ
ครับผมหมอแต้มครับ
วันที่17
17ครับ มกราคม 2565ครับผม2566ครับผมเด้อ
มค
เลขเด็ดแม่ตะเคียนทองครับ นี่ครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผมระวางล่อพอแต้มเขียนให้ครับ วิ่งบน6กับ9ครับผมเนาะกอดข้อกันมากครับผมนี่ครับ จับคู่ให้6 0 6 2 6 4 6 8 6 9ครับ9 1 9 3 9 4 9 6 9 8ครับผมเนาะ พอแต้มจัดให้ตัดที่6 4 6 8 9 3 9 4แล้วก็98ครับผมเหลืออยู่ หาคู่ครับผมเนาะหมดที่แล้ว เหลืออยู่ที่6 0 6 2 6 9 9 6แล้วก็9 1ครับผม ก็ถือว่าแม่นมากครับนี่ครับ งวดนี้ตามต่อครับผมเนาะ งวดนี้ตามต่อครับ เลขเด็ดแม่ตะเคียนให้โชค
แต่ว่าเพิ่นให้มาก็จะให้มาแบบนี้คือเก่าแล้ว
ครับผมพ่อแต้ม
เป็นบนล่างนะ
ครับผม บนล่างครับผมเนาะ บนบวกล่างครับผม
แต่ว่าเรียกเขาเจ้ามันส่วนมากเขาตะบน
ครับผมพ่อแต้ม นี่ครับพูดที่แล้วหลักฐานของเก่าครับ96เข้าบนครับ บนล่าง3กับ4ครับผม บนล่าง3กับ4
เดี๋ยวคงมาตัดเอาได้ FC เด้อ
ครับผม พ่อแต้มมันจะคู่พ่อแต้ม
ก็เขียน 10คู่
10คู่ครับผมเนาะ10คู่ครับผมเห็นที่ช่างช่อง เบิ่งมาครับผม
เริ่มจากหลัก3
ครับผมพ่อแต้ม30ครับผมตัวแรก34 37ครับ38ครับผมเนาะ39ครับ
แต่ว่า FC เบิ่งก็สิหลายตัวอยู่เนาะหลายหางอยู่
ครับผมพ่อแต้ม
หลักสี่
4 1ครับ 4 3 4 7ครับผม มี10คู่นะครับผมเด้อ4 8ครับผม4 9ครับผมเนาะ4 9มีอยู่หลัก3มีหาคู่ครับหลัก10หลัก4ครับผมเนาะหลัก4ก็มี5คู่ครับผม
หลักละหาคู่
หลักละหาคู่ครับผม นี่ครับ ก็ถือว่านี่ครับ9669ครับผมเนาะแม่นมากครับผม
แต่ว่า
เลขแม่ตะเคียน
มันตัดได้48ตัวเดียว
มันพอแจ่ม
เมียน
เอา พอแจ่มเราตัดปลายคู่ดิพอแจ่ม
ฮะ
คู่ที่เราตัด 1 2 3 4 5 ครับผมเนาะ
ตัดได้หลายงวดนี้ตัดได้ 48ตัวเดียวแต่ว่างวดนี้ว่าที่
ครับผม
แต่ว่า เอางวดนี้ ว่าให้ FC เบิ่งนำเนาะเพราะว่ามีความมั่นใจ
ครับผมพ่อแจ่ม
มันมาเข้ากับเลขพ่อแต้มไหม
ครับ
ถึงมีความมั่นใจนี่ว่า ระหว่าง3กับ4นี่เห็นบ่
ครับผม3กับ4
อันนี้ก็ได้3กับ4
ครับผม
ถ้ามักหลัก3คือเอาแต่หลัก3เลย
หลัก3เลย
แม่น
นี่พ่อแต้มนี่ขาเอาเนี่ย 4 3
แต่ว่า 3 4 4 3นี่คือยังเรียกพ่อแต้มนี่บ่เคยมานำกันดิ
อ๋อ นี่เด้พ่อแต้มมาเนี่ยเขาเจ้าเนาะ
มันมานำกันนี่เรื่องว่างวดนี้บ่กล้าตัด
ครับผม นี่ครับ
มันมานำกันได้
ครับผมพ่อแต้ม
แต่ว่าคันเว้าตามสูตรของพ่อแต้มนี่สิบ่เคยมานำกัน
ครับ
ก็เลยบ่กล้าตัดแหมญาติมันเป็นเครื่องงวดที่ผ่านมานี่เห็นบ่6996
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะ
นี่ครับผมเนาะ มี10คู่ครับผมงวดที่แล้วครับผม
แม่น
งวดนี้ก็มี10คู่ครับผมเนาะพอแต้มตัดให้คู่เดียวครับ
ตัดได้คู่เดียว
48ครับผมเหลือ9คู่ครับผมพ่อแต้มเนาะ เหลือ9คู่ครับผม
เพราะว่าเลขแม่ตะเคียนเพิ่นสิบ่เน้นตัวให้
งั้นบอกครับ
แม่น
อันนี้เดี๋ยวพ่อแต้ม อันนี้เดี๋ยวงวดที่แล้ว
อันนี้พอแต้มมักส่วนตัว
ครับผม
มักส่วนตัวเลยทาสีไว้ให้ FC ซื้อ
มักส่วนตัวผมเนาะงวดที่แล้ว
ก็เลยบ่ถือบ่เข้าดอกมักตัวใด
ครับ
บัดนี้ก็เลยบ่มักส่วนตัวบัดนี้ว่าให้ FC
แม่นบอกพ่อแต้ม
เลือกเอาเลย
มักส่วนตัวเตรียมมาปากกาให้ผมคิดเนี่ย
เอา
สีชมพูเอาสีนั่นสีม่วงๆเนี่ยชมพูนะครับพ่อแต้ม
นี่ โอ้ทาสีนี่บ่
นี่ละ มักส่วนตัวครับผม
เอาพหัส
เม็ดเดียวเลยเอา
มักส่วนตัวมันวะ
แม่นครับผมเม็ดเดียวแล้ว
เออ
มักส่วนตัวครับผมเนาะ
เออ เอาพอเป็นหยังอันนี้
37เม็ดเดียวครับผมผมชอบส่วนตัวด้วยครับผมเด้อ
เออ เออ
นี่ครับผมเนาะ
เอาซอยกันตัวมักผู้ใดมักอันนี้กัน
แม่นครับผม
ซอย FC ตัวเนาะ
นี่ครับ ชอบ37ครับผมนี่ครับ
เออ
บน ล่างวิ่ง3กับ4ครับผมเนาะ จับคู่ได้ที่30 34 37 38 39 41 43 47 48 49ครับผม
48ตัดไปแล้ว
พอแต่ตัดออกนะครับผมเด้อครับผมเนาะ
ตัดแล้ว
48ตัดออกครับผมแต่ว่าผมให้เด่นที่
37
37ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม แต่สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บอย่าจนคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม